สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตอิสอัคในบทที่ 26 มีบางตอนคล้ายคลึงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ อับราฮัมในบทก่อนๆครับ บทที่ 26 บอกว่าอยู่มาเกิดกันดารอาหาร ในดินแดนนั้น นอกเหนือจากการกันดารอาหารครั้งแรกในสมัยอับราฮัม อิสอัคก็เดินทางไปยังเกรา ไปยังอาบีเมเลค พระราชาแห่งชาวฟิลิสเตีย บทที่ 12 ครับบอกว่า เกิดกันดารอาหารในแผ่นดินนั้น อับรามจึงลงไปที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่น ด้วยว่าการกันดารอาหารหนักในแผ่นดิน อิสอัคเป็นกลุ่มชนเร่ร่อนครับเหมือนอับราฮัม พวกเขามีอาชีพเลี้ยงสัตว์ต้องเดินทาง ย้ายถิ่นฐานอยู่บ่อยๆครับ เพราะไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง เสาะแสวงหาทุ่งหญ้า แหล่งน้ำเพื่อให้ฝูงสัตว์ มีชีวิตอยู่รอดได้ครับแม้ว่าต้องใช้ระยะ เวลาเดินทางค่อนข้างยาวไกลครับ แต่แผ่นดินอียิปต์ก็ยังเป็นทางออกที่ดีที่สุด ในยามเกิดขาดแคลนอาหารครับ ที่อียิปต์พวกเขาสามารถใช้เงินหรือทองคำ ที่สะสมเอาไว้ครับ ซื้อข้าวของที่จำเป็น เพื่อดำรงชีวิตอยู่ จนกว่า การกันดารอาหารจะผ่านพ้นไปครับการเกิดกันดารอาหารในฟิลิสเตียครั้งนี้ครับน่าจะเกิดจากการที่ฝนแล้ง เป็นระยะเวลายาวนานครับ ตอนเกิดกันดารอาหารในสมัยอับราฮัม ท่านเดินทางไปยังประเทศอียิปต์ครับ แต่ครั้งนี้พระยาเวห์ ไม่เห็นด้วยที่อิสอัคจะลงไปยังแผ่นดินอียิปต์ พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่อิสอัคแล้วก็ตรัสว่า อย่าไปอียิปต์เลย อาศัยในแผ่นดินซึ่งเราจะบอกแก่เจ้าเถิด อาศัยอยู่ในดินแดนนี้ แล้วเราจะอยู่กับเจ้า อวยพรเจ้า อับราฮัมได้รับการยกย่องว่าเป็นบุรุษแห่งความการเชื่อฟังครับ ยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าตลอดทั้งชีวิตของท่าน ถึงคราวที่อิสอัคจะต้องพิสูจน์ว่า ท่านสมควรที่จะเป็นทายาท สืบทอดพระสัญญา จากอับราฮัมมาสู่อิสอัคหรือไม่ครับ อิสอัคคงรู้สึกประหลาดใจที่พระเจ้าตรัสห้ามท่าน ไม่ให้เดินทางไปที่อียิปต์ ถ้าไม่ไปอียิปต์แล้วครับท่านจะดูแลรักษาชีวิตครอบครัวและก็ฝูงสัตว์ได้อย่างไรครับ ถ้าทุกคนตายกันหมด พระสัญญาทุกอย่างก็จะเป็นจริงไม่ได้อย่าไปอียิปต์เลย อาศัยอยู่ในดินแดนนี้แหละ แล้วเราจะอยู่กับเจ้า และอวยพรเจ้า เราจะทำให้คำสาบานซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้กับอับราฮัม บิดาของเจ้านั้นสำเร็จ เพราะว่าอับราฮัมเชื่อฟังเราและรักษาคำกำชับคำบัญชากฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติของเรา พระยาเวห์พูดประหนึ่งว่าพ่อของเจ้า เชื่อฟังเราในทุกประการ แล้วเจ้าล่ะ จะเชื่อฟังเราหรือไม่ข้อที่ 6 อิสอัคจึงอาศัยอยู่ในเกราต่อไป ท่านไม่เดินทางไปแผ่นดินอียิปต์อิสอัคกลายเป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อที่ถูกบันทึกไว้ในฮิบรูบทที่ 11 ข้อ 20 ด้วยครับ เราอยู่กับเจ้า เราจะอวยพรเจ้าเป็นพระสัญญาเดียวกันกับที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับอับราฮัมครับ การเชื่อฟังและไว้วางใจของอิสอัค ทำให้พระเจ้าอวยพรอิสอัค อิสอัคหว่านพืชในดินแดนนั้น ในปีเดียวกันก็เก็บผลได้100เท่า พระยาเวห์ทรงอวยพรท่าน อิสอัคก็ร่ำรวยและมั่งมีขึ้นเรื่อยๆ จนท่านเป็นคนมั่งคั่งท่านมีฝูงแกะ ฝูงโค มีบริวารมากมาย ชาวฟิลิสเตียก็อิจฉาท่าน ในอดีตที่ผ่านมาบันทึกว่าอับราฮัมกับภรรยา จึงออกจากอียิปต์ไปยังเนเกบ พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติทั้งหมด อับราฮัมมั่งคั่งมากด้วยฝูงปศุสัตว์ เงินและทองคำ ทั้งอับราฮัมและอิสอัคพูดโกหกคล้ายๆกันครับในเรื่องภรรยาของตัวเอง เมื่อคนเมืองนั้นถามอิสอัคเรื่องภรรยาของท่านท่านจึงว่า เธอเป็นน้องสาวของข้าพเจ้า เพราะอิสอัคกลัวที่จะพูดว่าภรรยาของข้าพเจ้าคิดไปว่า ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วคนเมืองนี้จะฆ่าฉันเพื่อแย่งเอาเรเบคาเพราะว่านางสวยงาม เมื่อใกล้จะเข้าอียิปต์ อับรามพูดกับนางซาราภรรยาของท่านว่านี่แน่ ฉันรู้ว่าเธอเป็นหญิงรูปงามเมื่อคนอียิปต์เห็นเธอพวกเขาก็จะว่าหญิงคนนี้เป็นภรรยาของเขา แล้วก็จะฆ่าฉันเสียแต่จะไว้ชีวิตของเธอ ขอให้บอกเธอเป็นน้องสาวของฉันเพื่อเขาจะได้ทำดีต่อฉันเพราะเธอ และฉันจะได้รอดชีวิต เพราะเธอแต่เมื่อพวกเขารู้ว่านางซาราและก็นางเรเบคามีสามีแล้ว ต่างก็เกรงกลัวเป็นอย่างมากครับ กำลังบอกว่าทั้งอับราฮัมและอิสอัคเป็นผู้พยากรณ์ของพระเจ้า หากผู้ใดแตะต้องภรรยาของพวกเขา ก็จะมีอันเป็นไปครับ ความมั่งคั่งของอิสอัคทำให้ชาวเมืองท้องถิ่น อิจฉา เหตุจากเรื่องบ่อน้ำครับ บ่อน้ำเป็นหัวใจของความเจริญเติบโตของฝูงสัตว์ และก็การเกษตรครับ การพิพาทกันเรื่องบ่อน้ำก็เกิดขึ้นบ่อยๆครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 70 ปีก่อน บ่อน้ำในเขตชาวฟิลิสเตีย ที่ท่านอับราฮัมได้ขุดเอาไว้ ก็ถูกชาวฟิลิสเตียถมบ่อน้ำเสียครับ อับราฮัมตำหนิอาบีเมเลคเรื่องบ่อน้ำที่ผู้รับใช้ของอาบีเมเลคยึดไป การขุดบ่อถมบ่อ แย่งแหล่งน้ำและก็ทุ่งหญ้า เกิดขึ้นบ่อยๆครับท่ามกลางอาชีพการเลี้ยงสัตว์ ในสมัยนั้นครับ วิธีเดียวที่จะแสดงความเป็นเจ้าของของบ่อก็คือว่าคนที่ขุดพบ ต้องตั้งชื่อบ่อน้ำนั้นเอาไว้ครับ อิสอัคออกจากที่นั่นไปยังเบเออร์เชบา พระเจ้าได้ปรากฏกับอิสอัคที่เบเออร์เชบาครับ เมื่อ 70 ปีที่แล้ว อับราฮัมปลูกต้นสนหมอก ไว้ที่เบเออร์เชบาครับ และก็นมัสการออกพระนามพระยาเวห์ว่าพระเจ้านิรันดรที่นั่นครับ บางฉบับบอกว่าปลูกต้นแทมริส ซึ่งเป็นตระกูลของต้นมะขามครับ เบเออร์เชบาเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ หลังจากที่พระเจ้าบัญชาให้อับราฮัมถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชาแล้ว พวกเขาก็ย้ายไปตั้งที่อยู่ที่เบเออร์เชบาครับ อับราฮัมจึงกลับไปหาผู้รับใช้ แล้วพากันเดินทางกลับไปเบเออร์เชบา อับราฮัมอาศัยอยู่ที่เบเออร์เชบานั้น ตอนที่ยาโคบกำลังจะเดินทางไปอียิปต์ครับท่านก็แวะถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ที่เบเออร์เชบาแห่งนี้ด้วยครับ ยาโคบออกเดินทางพร้อมกับทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มี เมื่อมาถึงเบเออร์เชบา ท่านก็ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าของอิสอัค บิดาของตน ที่เบเออร์เชบาครับ ในคืนนั้นพระยาเวห์ทรงสำแดงพระองค์แก่อิสอัค ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัม บิดาของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้าด้วย เราจะอวยพรเจ้า และทวีลูกหลานของท่าน เพราะเห็นแก่อับราฮัมผู้รับใช้ของเรา วลีที่ว่าเพราะเห็นแก่อับราฮัม ผู้รับใช้ของเรา กลายเป็นคำพูดของชาวยิวครับว่า เซกฮูนาวาต คือความดีความชอบธรรมของบรรพบุรุษจะตกไปสู่ ลูกหลานของพวกเขาด้วยครับ ความคิดเรื่องนี้มีอิทธิพลจนถึงสมัยโมเสสสมัยดาวิดครับ พระเจ้าตรัสหลายครั้งว่าบอกว่าเพราะเห็นแก่โมเสส ผู้รับใช้ของเรา เพราะเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา ในพระคัมภีร์ใหม่พระบิดาทรงยกโทษคนบาปเพราะเห็นแก่พระเยซู พระบุตรของพระองค์ด้วยครับ พระเจ้าทรงรับรองว่าพระองค์จะเป็นพระเจ้าของอิสอัค เหมือนที่เคยสัญญากับอับราฮัมครับ ว่าจะเป็นพระเจ้าของท่านครับอิสอัคจึงเป็นอัครบิดาคนที่สอง สืบต่อจากอับราฮัมครับ ต่อมาอาบีเมเลคก็กลับมาขอคืนดี ทำพันธสัญญาไมตรีกับอิสอัค อิสอัคจึงจัดงานเลี้ยงให้แก่พวกเขา และพวกเขาก็ได้กินและดื่มพระยาเวห์ทรงกระทำสัญญาหรือคำสาบาน กับอิสอัค อาบีเมเลคทำสัตย์สาบาน ต่ออิสอัคครับ อิสอัคจึงสร้างแท่นบูชาที่นั่น ขานพระนามของพระยาเวห์ เขาตั้งกระโจมที่นั่น และผู้รับใช้ของอิสอัค ก็ขุดบ่อน้ำขึ้นบ่อหนึ่ง ในวันนั้นเองคนใช้ของอิสอัคมาบอกท่านว่าเรื่องบ่อน้ำซึ่งเขาได้ขุด และก็กล่าวว่า เราพบน้ำแล้ว ท่านเรียกบ่อนั้นว่าชิบา เชบาแปลว่าการสาบาน ออกเสียงคล้ายกับคำว่าชิเบอาซึ่งหมายถึงเจ็ดครับเมืองนั้นจึงมีชื่อว่าเบเออร์เชบาซึ่งแปลว่า บ่อแห่งคำสาบาน หรือบ่อน้ำทั้งเจ็ด ตราบจนถึงทุกวันนี้ครับ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ